ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้นะ ทำไมมันสูงชะลูดขนาดนี้นะเนี่ย ครับ ผมกำลังคิดดูว่าจะเอายังไงดีนะ ผมว่าจะเขียงดีหรือยังไงนะ หรือปล่อยไว้อย่างนี้ นะ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูเนี่ยกะลา เป็นทรงก้นมดนะ เนี่ยมันตูดมดเลย เนี่ยรากเยอะนี่รากเยอะนะ ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง กรีดกาบใบดูก่อนนะฮะเสร็จแล้วพอกรีดกาบใบเสร็จแล้ว ถ้ามันดูแล้วมันไม่เข้าท่าผมก็อาจจะเขียงไปเลยนะ ให้ยอดขึ้นมาใหม่นะ อาจจะสวยกว่า นี่ นะ เนี่ยตรงนี้นะ นี่ผมกรีดไปรอบนึงสักพัก เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกรีดดูก่อนถ้าเผื่อยังไงก็อาจจะเขียงเลยนะ นี่นะเรากรีดต้องกรีดจากข้างบนนี่ลงมาเลยนะ เรากรีดเสร็จก็ดัดใบมันหน่อย เนี่ยดูนี่ เรากรีดเสร็จแล้วก็ดัดใบ นะ ดัดขึ้นมา นี่ก็ดัดเลยนะ เพื่อนๆว่าไงฮะเนี่ย เพื่อนว่าเข้าท่าไหม ผมดูว่ามันดูมันเก้งก้างเหมือนจะไม่เข้าท่านะ ผมไม่ได้กรีดมาหลายเดือนแล้วนะต้นนี้ เพราะว่ามันเอาหลบอยู่มุมฝั่งโน้นนะมันไม่โดนแดด พอมันไม่โดนแดดมันก็พยายาม พยุงตัวมันเองให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อจะให้มันโดนแดดนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูเสียเนี่ย ดู เนี่ย ดูก้านเสียก้าน ถ้ามันจะเป็นมะพร้าวบอนไซได้ไงเนี่ย นะฮะมันไม่เหมือนต้นนี้นะเนี่ยไม่เหมือนต้นนี้นะเนี่ย ต้นนี้สวยเนี่ย ครับโทษทีครับ ผมว่าจะเขียงเลยนะเนี่ย เขียงทีนี้การเขียงก็ต้องเขียง ให้เป็นนะถ้าเขียงไม่เป็นมันตายเอานะ เพราะผมในช่วงก่อนๆเนี่ย ตายไปประมาณ 4-5 ต้นแล้วนะที่มันตาย เพราะว่าเราเขียงนี้เราเขียงนี้เลยฮะ เขียงนี้เลย ทีนี้การเขียงของเราเราจะเหลือไว้ใบหนึ่งนะ เหลือไว้ใบเหลือไว้ก้านหนึ่งนะ เสร็จแล้วเราค่อย พอมันขึ้นมาเสร็จแล้วเราค่อยตัดนะ ค่อยตัดก้านนี้ทิ้ง เนี่ยก้านนี้ผมก็จะเอาออกเลยนะเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ใช่แล้วนะ เนี่ย มันไม่ใช่แล้ว เนี่ยผมว่าผมก็ออกเลยดีกว่า เนี่ยพวกเราเห็นไหมฮะ ผมว่ามันดูยังไงยังไงอยู่นะเนี่ย มันไม่ใช่ เนี่ย เนี่ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เนี่ย ดูเพื่อนๆเพื่อนๆลองดู ว่าแบบนี้มันน่าจะไว้ไหมหรือไง จะเป็นบอนไซไหมอย่างเงี้ย เนี่ยผมว่ามันรอแต่ว่ามันจะมีลูกแค่นั้นทีเนี้ย เนี่ย ผมว่าไม่ใช่แล้ว เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าผมเคียงเลยดีกว่าเนี่ย เนี่ย จบเลย มา เนี่ยผมออกนี่จบเลย เนี่ยเสร็จแล้วจะมาดัดก้านเนี่ยนะดัดตัว เนี่ยพอเราเขี่ยอย่างนี้เสร็จแล้วช่วงประมาณสัก เดือนครึ่งหรือ2 เดือนเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เราต้องเหลือไว้ใบหนึ่งนะถ้าไม่เหลือไว้เนี่ยมีสิทธิ์รอดรอดยาก ตาย มีสิทธิ์ตายเนี่ย เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้ ครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้าย เราอย่าลืมคลุมไว้ด้วยนะ เนี่ย ถุงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็กัดด้านมันออกมา เนี่ยเป็นอย่างนี้ สวมเลย เนี่ยสวมนี้แล้วนะ สวมนี้เสร็จปุ๊บ สวมนี้เสร็จแล้ว มัด ลืมมัดนะ เพื่อไม่ให้ตรงนี้มันคายน้ำ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้ ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับ ผมจะได้ทำให้หลายๆคลิปให้พวกเราได้ดูกันนะ ว่าแต่ละคลิปนี้เป็นยังไงทำอะไรมั่งอะไรเงี้ย นะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ